่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มีโอกาสมาพบบันดาท่านทั้งหลายอีกหวังว่าท่านคงยังไม่รำคาญตีองอ่งยฟังเรื่องของคน่านต่อไปนี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระพุทธเจ้าช่วยโลกเพื่อทรงแนะนำวิจากจงอย่าคบคนผ่าน เมื่อพูดถึงคนพานในลักษณะที่หนึง่งที่มีความโหดร้ายเราก็ต้องพูดกันต่อไปสนิดดีไหมนี่คุยกันในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมประเทศกันไม่ว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกในฐานะที่เรามีความรู้สึกเสมอกันด้วยคนทุกคนรักความสุขเกลียดความทุกข์เหมือนกัน <c oughs> ได้ว,ว่าท่านหลายที่เข้ามานับถือพระพุทธศาสนาก็ดียังไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาก็ดีก็ลองมาช่วยกันคิดอยาเพิ่งเชื่อผู้คนผู้พูดเพราะผู้พูดนี้ความจริงไม่ใช่เป็นคนวิเศษวิโสอะไรไม่ใช่ว่าจะเป็นนักปราญ์ราชบัณฑิตในพระพุทธศาสนา ป็นได้เพียงเห็นเขาปฏิบัติกันฟังพระทันเทศบ้างหนังสือที่อ้างว่าเป็นคำสอนขขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้างแล้วก็มาใคร่ครวนดูเห็นว่าคำสอนขขงองค์สมเด็จพระบรม,มครูเป็นสิ่งที่ควรจะนำมาคิด า้ว,ว่าเป็นคําสอนที่พระศาสดาองค์เดียวพระศาสดาก็แปลว่าครูองค์เดียวที่ไม่มีการบังคับว่าคาสอนนี้ใครจะปฏิบัติตามก็ได้ไม่ปฏิบัติตามก็ได้เมื่อการบังคับถือว่าเป็นการฤรทิ์รอนปัญญาือวอฤทิร์รอนศรัทธาของผู้ปฏิบัติ ยาสมัยนี้ทางกฎหมายก็ถือว่าทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพทางด้านจิตใจทางด้านกฎหมายเ็าเอาทางร่างกายแต่จิตใจเขาว่ากันเขาลงโทษกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าเราพระพุทธเจ้าทรงมีความเห็นว่าไม่ควรจะริตรอนกันในด้านจิตใจ นเมื่อว่าทั้งลักษณะคนผ่านในวันที่แล้วว่าคนผ่านมีลักษณะมีใจโหดร้ายเมื่อเขามีความโหดร้ายเขาก็ต้องมีความทุกข์ว่าความร้ายเป็นอารมณ์ที่เผาผลาญจิตใจไม่ให้มีความสุขในเมื่อท่านผู้นั้นท่านเป็นผู้ร้ายใจของท่านไม่มีความสุข เราไปคบกับท่านปฏิบัติกับท่านใจเราก็ไม่มีความสุขเราพทธเจ้าทรงบอกว่าจงคบบัณฑิตเสียเป็นคนที่มีอารมณ์ประกอบกได้วยความเมตตาปราณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทษของคนร้ายคือคนผานนี่ที่มีคนเป็นคนใจร้ายสำลายเศรษฐกิจของประเทศชาติไทยพินาศลงไป ไม่ใช่แต่ว่าจะเป็นผู้ทำลายความสุขของบรรดาโปรงชนเท่านั้นทำลายความสุขของบุคคลอื่นด้วยทำลายความสุขของตนเองด้วยก็เ,เหมือนกับที่ท่านจะคงคิดได้ว่าเมื่อวันก่อนผู้พูดได้มากล่าวว่าในเมื่อคนที่มีจิตคิดชั่วมีอารมณ์ร้ายทำ้ายร่างกายคนอื่น เขาก็ต้องถูกปราดประหารถูกการแก้มือใครเขายัานอนนิ่งเมื่อเราร้ายได้เขาก็ร้ายได้เหมือนกันเมื่อเขามาร้ายกับเราได้เราก็ร้ายกับเขาได้เหมือนกันอันนี้เป็นอารมณ์ธรรมดาผู้คนทั่วไปและก็ส่วนใหญ่บุคคนที่เข้าไปแก้แค้นปราดประหารถ้าท่านผู้คนเดิมคนร้ายก่อนมาทำร้ายเพียงร่างกาย ท่านคู่แก้มือฆ่าเขาคนนั้นตายก็เลยกลายเป็นโนร้ายอีกด้วยถูกลงโทษหนักเป็นนั้นว่าการครบหาสมาคมกับคนที่มีจิตชั่วคือมีอารมณ์ร้ายไม่มีประโยชน์ไม่มีไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ไม่มีความดีมีแต่ไม่มีโทษตอนนี้ไปขอพูดเรื่องอารมณ์ร้ายสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะพูดถึงว่าโทษหนักการครบคนชั่วแบบนั้นเขาบังคับให้เราครบหรือว่าเราพอใจในการครบขอบรรดาท่านทั้งหลายจงอย่ายโทษคนอืน่นพระพุทธเจ,เจ้าสงตัดว่าอัตนาโจทยัตตานางังจงเตือนตนได้ตนเองไว้ใจเราเป็นเรื่องสำคัญ การที่จะคบหาสมาคมกับท่านพวกนั้นคนที่มีใจร้ายเราพอจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าเขาหากจะบังคับให้เราครบกับเขาโลกทั้งโลกเรามีสิทธิ์ที่จะเรี่ยงไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ให้คนไปแต่ความจริงการเยคบนั้นมันอยู่ที่ใจใจเราพอใจเท่านั้นจริงจยคบ ถ้าเราไม่พอใจเราก็ไม่คบก็ได้แต่เรื่องคนอื่นที่จะมาชวนเรานี่ความจริงพูกพูด,พดเห็นว่าไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญในสุดก็คือใจของเราอย่าไปคบกับอารมณ์ร้ายเข้าถ้าใจของเราไปคบกับอารมณ์ร้ายเห็นว่าการประหัตประหารบุคคลอื่นเป็นของดีการทำไายร่างกายคนอื่นเป็นของดี การเบียดเบียนกันแกล้งให้บุคคลอื่นเป็นมีความทุกข์เป็นของดีถ้าใจมีรมคิดอย่างนี้เราไม่มีทางหลีกเลี่ยงผ่านภายนอกคือคนผ่านเขาจะมีเส้นดานชั่วย,ยังไงก็ตามทีจะมีอำนาจมากยังไงก็ตามทีเรา้านหลีกคนหนีเขาได้แต่ถ้าว่าใจของเราเป็นผ่านนี่เรามันหนีไม่คน ฉังนั้นองค์สมเด็จพระทศพลจึงทรงแนะนําให้ควบคุมกาลังใจว่าจงอย่าทําใจของเราให้เป็นใจผานคิดอย่าจะประหัตประหารทําร้ายบุคคลอื่นถ้าใจของเราเป็นใจผานแล้วเราจะหาความสุขอะไรไม่ได้เลยแล้วเราก็จะหลีกเราก็จะหนีจะไปให้พ้นอารมณ์ผานนั้นไม่มได้ ร่างกายจะไปถึงไหน,ใ,นใจมันก็ไปถึงนั่นด้านองค์สมเด็จพระพระเกวันใช้ควบคุมกำลังใจเป็นสำคัญสำหรับกำลังใจของเหล่านี้จะหลีกเลี่ยงจากความเป็นใจผ่านได้คือจะเป็นใจของบัณฑิตคําว่าบัณฑิตแปลว่าู้รู้หรือว่าแปลว่าผู้ด,ดีบัณฑิตนี่เขาแปลว่าผู้ด,ดีคือมีอารมณ์ใจดี ไม่มีความโหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดพดไม่หมดสติมีอารมณ์แช่มชื่นเป็นที่น่ารักก่อนที่จะพูดทั้งบัณฑิตเราก็มาพูดกันถึงโทษของคนพานิก่อนว่าคนพานที่จะทำให้เราเดือดร้อนหรือว,ว่าถ้าเราเป็นพานทําทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วเราก็เดือดร้อนด้วย ความจริงการเดือดร้อนเฉพาะบุคคลก็ทําลายทรัพย์สินลงไปมากทําลายเศรษฐกิจทําลายความความความเป็นอยู่เป็นสุขทําลายความเจริญรุ่งเรืองของของคนของประเทศชาติไม่น้อยเหมือนกันถ้าต่างคนต่างโหดร้ายคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันโลกทั้งโลกจะหาความสุขไม่ได้ ที่พูดนี่เป็นสายของธรรมะจะไม่ยกตัวอย่างของประเทศและบุคคล,ลเกรงว่าจะเป็นการเสียดสีกันก็พูดแต่เพียงกลางๆว่าถ้าท่านอยู่บ้านเดียวกันต่างคนต่างคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันท่านจะนอนหลับไหมอารมณ์ใจของท่านมีความสุขไหม แต่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่หมู่เดียวกันต่างคนต่างคิดเป็นศัตรูสิ่งอะไรกันคนในหมู่บ้านนั้นจะมีความสุขไหมถ้าอยู่เป็นเมืองได้อยู่เป็นประเทศต่างคนต่างเป็นคนที่จะคิดประทุษร้ายสิ่งอะไรกันจะคิดว่าบ้านนั้นหมู่นั้นเมืองนั้นประเทศนั้นจะมีความสุขหรือมีความเลวร้อน ขอให้ท่านบุฟังใช้ปัญญาพิจรารณาดูเป็นนั้นว่าคนใจร้ายลักษณะของคนพานที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่ดีแต่ว่าคนประเภทนี้ทะเลาะกันในบ้านบ้านทั้งบ้านไม่มีใครถูกกันไม่มีใครเป็นมิตรเป็นแต่เพียงศัตรูกัน <c oughs> เพราะอารมณ์ใจเป็นพานเรามาคิดดูว่าบ้านนั้น เขาก็จะหาความสุขไม่ได้สุขภาพทางร่างกายก็ดีสุขภาพทางจิตใจก็ดีจะเสื่อมทรามเพราะเวลานอนก็นอนสะดุง้งพักผ่อนไม่มีความสุขต้องแวงต้องระบาดระวังกันระวังกันอยู่เสมอเมื่อต่างคนต่างระวังต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างคิดทำร้ายกันการกินก็ไม่เป็นสุข กินก็ต้องเหนียวหน้าเหลียวหลังนอนก็ต้องระวังพร้อมเต็มไปด้วยความสะดวกนอนหลับไม่สนิทกิจกายงานที่อย่าพึงทําก็ไม่สามารถขี่กันต่างคนต่างทําต,ต่างครองต่างระมัดระวังต่างคนต่างระแวงเป็นนั้นว่างานก็ทําได้ไม่สมบูรณ์อาการอย่างนี้เกิดขึ้นคนในบ้านนั้นเขาจะมีทรัพย์สินสมบูรณ์ไหม เป็นอันว่าไม่สมบูรณ์เพราะอะไรงานไม่สะดวกท <c oughs> ี่ถ้้อาการอย่างนั้นมันเป็นทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นจะมีลักษณะเป็นยังไงก็เหมือนกับบ้านนั้นนั่นแหละหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านการทํามาให้กินก็ไม่สะดวกการจะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกนอนก็สะดุ้งหวาดวันกินก็ไม่เคยได้เพราะนอนไม่หลับกินมันก็ไม่ได้สุขภาพก็เสื่อมโทรม นี่ไปอน่นหมู่บ้านนั้นทั้งหมู่บ้านเศรธธษฐกิจก็ไม่ดีกำลังจิตใจก็เสื่อมทราม <c oughs> สุขภาพก็ไม่ดีเป็นอนุว่าหาความสุขไม่ได้หมู่บ้านนั้นจะเต็มไปด้วยความยากจนขัดสนเพราะมัวแต่ระแวงระไวยซึ่งกันและก,กันจะมาทำรา้ายจะออกไปหากินงกลางคืนดึกๆึกเดนๆก็ไปไม่ได้เกรงว่าพวกอีกพวกหนึ่งจะมาทำร้าย เอาแค่นี้พอเดียงแต่หากว่าเป็นทั้งเมืองละ่ะถ้าคนทั้งเมืองไม่ถูกกันแบบเนี้เมืองนั้นทั้งเมืองก็จะหาความสุขอะไรไม่ได้เพราะนั้นว่าเศรษฐกิจทั้งเมืองก็ถอยหลังลงถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ทั้งประเทศจะไม่ขอพูดทั้งโลกหรือว่าจะช่วยโลกก็ได้เป็นทั้งโลก โลกนั้นทั้งโลกก็เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความเร,ร้อนเป็นโลกที่ไม่มีความสุขนี <c> ่ <oughs> เรามามองกันทังด้านเศรษฐกิจว่าคนพ่านสันดานหยาบที่มีใจโหดร้ายคิดประทุษร้ายสิ่งกันอะไรกันทำลายเศรษฐกิจของบ้านเมืองอะไรบ้าง เป็นนั้นว่าคนที่คอยจะคิดฆ่ากันต้องซื้อสรรภาวุธต้องเงินไปซื้อสรรภาวุธไว้ป้องกันตัวและไว้คิดประหัตประหารเงินที่ต้องเสียไปในด้านของสันภาวุธนี่สมมติว่าคนไทย43ล้านคนต้องจ่ายเงินค่าอาวุธคนละหนึ่งบาท เราก็ต้องเสียเงินไปศูนย์เปล่าที่มาสร้างประโยชน์ถึงความสุขทางร่างกายและจิตใจไป43ล้านบาทแต่หากว่าเราจะต้องเสียเงินคนละสิบบาทเพื่อเป็นการซื้ออาวุธต้องสูญเสียท่ะไหลและอาวุธแต่ละชิ้นราคาห้าบาทสิบบาทมีที่ไหนถ้าซื้อปืนมาก็เสียใหญ่ พ่อะอะไรปืนหนึ่งกระบอกราคาเท่าไรกระสุนหนึ่งนัดราคาเท่าไรปืนหนึ่งกระบอกซื้อมาแล้วนานกว่าจะหมดกว่าจะใช้ไม่ได้แต่ว่ากระสุนที่เสียไปแต่ละนัดราคามันเท่าไหร่ไม่เห็นว่าเป็นเพียงคิดการป้องกันตัวทรัพย์สินที่หามาได้ที่เราจะมาบำรุบงบำเรอความสุขของร่างกายและครอบครัว ามาซื้ออาหารบริโภคมาซื้อเครื่องแต่งตัวมาซื้อรถยนต์สำหรับใช้ใ่ายกระแสค่าไฟฟ้าเพื่อความสว่างบรนการบำรุงบำงเรยความสุขให้มีจิตร่างกายสบายจิตใจเป็นสุขก็ต้องสูญเสียไปนับปนนเป็นจำนวนหลายเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านนี่จะเพาะชาวบ้านต่อชาวบ้านที่มีความโหดร้ายต้องระแวงระวัยซิ่งกันละกัน เนื่องในการประหัรประหารนี่ก็จำต้องมองดูกันต่อไปว่าบ้านเมืองมีรัฐบาลเป็นผู้ปกครองบริหารประเทศที่ต้องมีรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศเพราะอะไรก็เพราะว่าคนเราเป็นคนพนันมีสัญดานหยาบถ้าเป็นคนดีซิททั้งหมดก็ไม่ต้องมีรัฐบาลขึ้นมา และคณะรัฐบาลแต่รัฐบาลแต่ละคณะเราต้องจ่ายเงินเดือนเงินดาวให้ท่านเท่าไรต้องจ่ายค่าพานะต้องจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงต้องจ่ายเบี้ยค่าไปชมุมการไปชมเท่าไหร่และยิ่งกว่านั้นท่านที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลถ้ารัฐบาลชุดนั้นมีความละโมบโลกมากมีความคิดคดทรยศต่อประชาชน ไม่ความซื่อสัตย์สุจริตรับสิ้นายค่าสิ้นบนเราก็ต้องเสียศูญเสียเงินแบบเพทนี้ไปเป็นตัวนนนับไม่ถ้วนนี่เป็นอนุว่าความโหดร้ายของบุคคลเป็นปัจจัยให้ทำลายเศรษฐกิจที่เราจะพึงหาได้ที่เราต้องเสียภาษีก่อนก็นเพราะอะไรเพราะว่าเรายังดีไม่พอ เมื่อดีไม่พอก็ต้องจ้างคนเขามาควบคุมพวกเราแต่การจ้างคนมาควบคุมคณะรัฐบาลชุดเดียวเราเสียเงินไปเท่าไรเมื่อมีรัฐบาลแล้วก็ต้องมีสภาในสภานั้นเราจ่ายเงินไปวันะเทไรคิดกันเป็นวันวันะเทไรปีนึงสามร้อหกสิบห้าวันมีสภาแล้วรัฐบาลก็ต้องมีที่ปรึกษา คณะที่ภาษาของรัฐบาลเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่นอกจากนั้นก็ต้องตั้งกระทรวงทบวงกรมกระทรวงกระทรวงหนึ่งกือกรมกรมหนึ่งเราจ่ายเงินไปวันละเท่าไหร่ต้องมีจังหวัดต้องมีอำเภอต้องมีตำบลอะไรพวกนี้พวกนี้เราต้องจ่ายเงินทนะคารทงนั้น,น,นเป็นนับงบประมาณของประเทศปีหนึ่งตั้งหลายหมื่นล้าน ที่เราต้องเสียไปก็เพราะว่าใจของพวกเรามันไม่ดีที่พูดมานี่ก็พูดเฉพาะใจคนไม่ดีนะแต่คนดีก็ต้องขอประทานอาภายัยถ้าต่างคนต่างมีกำลังใจดีซะแล้ทุกคนไม่ประทุสร้ายสิ่งใดกัน,กนต่างคนต่างหันหน้าเข้ามาเป็นมิตรตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า คำสอนของพระองค์ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาศาสนาแปลว่าคำสอนไม่ว่าแดนใดหมู่ใดคณะใดทั้งหมดมีศาสนาทั้งนั้นเขากล่าวว่ารัินั้นไม่มีศาสนารัฐนี้ไม่มีศาสนาอันนี้ไม่เป็นความจริงถ้าเขาไม่ตั้งศาสนาขึ้นมาแล้วเขาไม่มีศาสนาแล้วเขาตั้งรัิไม่ได้ศาสนาก็คือคำสอน คำสอนของคณะใดาหมู่ใดก็ตามที่สั่งให้ประหารประหารเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมโลกร่วมประเทศร่วมคณะร่วมบ้านซึ่งกันและกันคำสอนของลัทีินั้นเป็นคำสอนที่ท่านควรจะรับไว้ไหมก็เป็นอย่างว่านั่นแหละถ้าเรารับไว้โลกนี้ก็เต็มไปด้วยความทุกข เป็นอันว่าท่านทันหลายคงจะเห็นแล้วว่าถ้าลักษณะของความเป็นพันมีอยู่ที่ไหนทำลายความสุขที่นั่นทำลายเศรษฐกิจที่นั่นที่เราเองชาวบ้านทั้งหมดต้องระวังะงป้องกันภัยที่เกรงว่าบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดคณะหนึ่งคณะใดจะมาทำร้ายร่างกายพวกเขา เรา43ล้านคนก็ต้องเสียเงินไปไม่รู้กี่หมื่นล้านเพื่อเป็นการป้องกันตัวและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเงินที่เราต้องจ้างบุคคลเข้ามาบริหารควบคุมเราเริ่มตั้งแต่รัฐบาลลงมาจนกระทั่งถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เป็นผลรายได้จากพวกเราที่ได้เข้ามานั่นเอง จ่ายรไปเป็นหมื่นล้านถ้าจำนวนเงินหมื่นล้านนี้ไม่ต้องจ่ายไปเราไม่ต้องเสียภาษีก่อนความเดือดร้อนอย่างนี้มันก็ไม่มีฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินอสีจึงได้ทรงแนะนําว่าจงยาคบคนพานอย่างหนึ่งแล้วก็จงยาคบอารมณ์พานอย่างหนึ่ง ความจริงคนผ่านหลีกเลี่ยงได้แตอารมณ์ที่เป็นผ่านเราหลีกเลี่ยงไม่ได้วิธีที่จะไม่คบคนผ่านก็คือต่างคนต่างไม่คบอารมณ์ที่เป็นผ่านทำลายความโหดร้ายซิ่งอะไรกันเสียที่คิดประทุษร้าวสิ่งอะไรกัน,กนหันหน้าเข้ามาคบบัณฑิตคือจิตที่ประกอบไปได้วยความเมตตาปราณี พราะว่าลักษณะแห่งการโหดร้ายนี่เราจะพ้นไปได้ได้วยความเมตตาคือความรักก็บนายความสงสารช่วยเกื้อกูลสิ่งกันและกันนี่เป็นคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรามานั่งมองอีกสักนิดหนึ่งถึงผลที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนท่านบอกว่าทุกคนจงเว้นจากความโหดร้ายคิดประทุษ้ายสิ่งกัและกัน คิดประหัตประหารสิ่งกันะกันเว้นจากการคิดที่จะเป็นศัตรูสิ่งกันะกันสิ่งกันะกันเมื่อเราไม่คิดจะเป็นศัตรูไม่คิดประหัตประหารสิ่งกันละกันแล้วมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่เข้ามาแทนที่นั่นก็คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารและก็มุทุตาไม่ชา้าทียาสซ่งกันละกันเห็นใครได้ดีพรอยินดีด้วย ถ้าคนทั้งโลกต่างคนต่างรักกันท่านนนั้หลายลองมองดูว่าอารมณ์ของคนทั้งโลกจะเป็นอารมณ์ที่มีความสุขและมีความทุกข์ถ้าคนทั้งโลกมีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่คิดวัตถุสรายกันแต่ว่าคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันใครมีอะไรบกพร่องเดือดร้อนอย่างไหน คนใดที่มีความสามารถเข้าช่วยเหลือเกื้อกูลทันทีอาการอย่างนี้ถ้าปรากฏขึ้นโลกของเราจะเป็นสุขและเป็นทุกข์ประชากรทั้งหมดจะเป็นสุขและเป็นทุกข์เราจะต้องจ้างรัฐบาลไหมที่คอยควบคุมไม่ทำ้ายสิ่งอะไรกันเงินแบบนี้เราไม่ต้องเสียค่าจ้างค่าอ่อน ภาเสียก่อนทั้งหมดเราก็ไม่ต้องเสียไมเมื่อเราไม่ต้องเสียพาเสียก่อนเราไม่ต้องจ้างคนเข้ามาควบคุมเราเพราะว่าคนทุกคนต่างรักกันทั้งหมดในโลกนี้เอาทั้งโลกก็แล้วกันถ้าช่วยโลกนี่ไม่ว่าประเทศไหนทั้งหมดในโลกต่างคนต่างรักกันเห็นหน้ากันก็รักกันเหมือนก็พี่กับน้อง พ้นพ่อรักลูกแม่รักลูกลูกรักพ่อรักแม่สามีรักสาพัญญาพัญญารักสามีเริ่มรักทีแรกเต็ไมไปด้วยความชุ่มชื่นของสันบรรดาสตรีกับบรุษชั้นใดเรามีความรักกันชั้นนั้นทั่วโลกเมื่อโลกนี้ต่างคนต่างรักกันเราจะมีอันตรายมาจากไหนสันพาวุธต่างๆไม่ต้องเสีย อันตรายต,าต่างๆมันไม่มีนี่มันก็มีแต่ความสุขเรื่องการระแวง,ระ,งระวังระไวยกันก็ต้องไม่มีเราก็ไม่ต้องไปจ้างเอาคนมาเป็นเจ้าเป็นนายเรามาควบคุมเรานี่ถ้าเรารักกันถ้าเพิ่มความสงสารซึ่งกันและก,กันขึ้นมาอีกใครมีความทุกข์ด้านไหนพร้อมที่จะช่วยเหลือกันทันที ถ้าเห็นว่าใครเขามีความดีมีความเจริญรุ่งเรืองกว่าเราเราก็ไม่ไม่อิจฉาได้เสียเขาถ้าทุกคนในโลกเป็นอย่างนี้บรรดาท่านผู้รับฟังฟังแล้วก็นั่งหลับตาคิดตามว่าคำสอนขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นโทษหรือว่าเป็นคน ถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นโทษโปรดติดต่อมาทางผู้พูดด้วยว่าจะได้แก้ไขว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรตอนนี้เป็นโทษว่าสอนให้คนแักกันไม่ประหัตประหารซึ่งกันและกันมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันตามกําลังที่จะช่ช่วยเหลือกันได้ไม่นิ่งดูใดเห็นคนไหนมีความทุกข์ช่วยเหลือทันที ถ้าการอย่างนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ช่วยชี้แจงมาให้ทราบโดยตักเตือนด้วยเพราะว่าผู้พูดไม่ใช่นักปราชญ์และก็ไม่ใช่เป็นคนเฉลาดเป็นแต่เพียงอ่านแล้วก็เข้าใจว่าเป็นความดีตอนนี้จะชื่อว่าจะเห็นได้ว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนา ในข้อที่ว่าผ่านต้นแต่ความจริงลักษณะของผ่านนี่มีมากก็อย่าขอแน้เอานํามากล่าวกับบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังเฉพาะโดยย่อพอได้ความเป็นแนวทางปฏิบัติเพราะว่าองค์สมเด็จัวทรงสวัสดิ์สภาคแนะนําไว้ถึงแปดหม่นสพหัวข้อด้วยกันแปดหมื ate, สพันหมดด้วยกันสําหรับวันนี้บรรดาท่านผู้รับฟัง ประโยชน์อันใดจะมีกับท่านบ้างสำหรับในลักษณะที่เราไม่คบคนพานว่าโทษเครื่องกายคบคนผ่านมีโทษแบบไหนและก็คุณประโยชน์เครื่องการครบบัณฑิตคือคนดีที่มีใจประกอบไปด้วยความเมตตาราณีถ้าคนทั้งโลกนี้เป็นบัณฑิตจะมีความสุขเพียงใดขอท่านั้นหลายผู้รับฟังได้ตัวพิจารณาเองสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอลา ออขอความสุขสวัสดที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผ,ล,ผ,ล,ผลจงมีแด่ท่านทั้นหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี